อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆเรา มาซ่อมพัดลมกันดีไหม นี่ พัดลมเก่าๆอย่าไปทิ้งเราซื้อมาแล้วมันเสียเราก็อย่าไปทิ้งมันเราซ่อมได้ นี่นะครับ บอกวิธีการซ่อม เรารื้อมาเลยรื้อมาเลยรื้อมาเลยนี่ ก็มันก็อยู่กันในนี้นี่มันอยู่อย่างนี้ อ๋อทีนี้รื้อมาเป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหม มัดไว้ก่อน มัดไว้ก่อนอย่าบอกใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ว่าเป็นอะไร นี่ฟิวฟิวตัวนี้ขาดนี่ฟิวนี้นี่เห็นไหม ฟิวเล็กๆมันขาด นี่ ฟิวตัวนี้ มันก็ไม่มีอะไรมากมายเรามีไอ้นี้อันหนึ่ง นี่อันนี้อันหนึ่งแล้วก็มี เครื่อง เช็ค วัดความดันของพัดลมนี่เครื่องนี้ นี่ช่วยได้เยอะ สายไฟขาดไหมมันเป็นยังไงอะไรยังไง เราต้อง มาเรียนรู้กับ ระบบไฟฟ้า พัดลมเราแกะออกหมดแล้วก็มันเป็นสภาพนี้ เดี๋ยวอีกไม่เท่าไหร่ก็จะเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาถ่าย คลิปให้ ท่านผู้ชมดูก่อน ว่าการพัดลมมันก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าสมมุติว่าพัดลมมัน ใช้แล้วมันไม่หมุนมันหมุนช้าก็มีตัวนี้ตัวเดียว เขาเรียกว่าตัว capacitor capacitor อย่างพัดลมตัวนี้เขาใช้แบบ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ไมโครนี่ หนึ่งจุดห้า ไมโคร พอมันใช้หลายปีแล้วมันก็เสื่อม นี่เราก็มีเครื่องมือนี่ตัวหนึ่ง อันนี้จะกูมาบัดเกียร์ไว้ เวลาเราซ่อมให้เขา น็อตก็อย่าลืมนะน็อตเก็บให้ดีน็อต เราต้องเก็บให้ดี เวลาเราซ่อมเดี๋ยวมันจะ ใส่ให้เขาไม่ครบ สายไฟแกะออกมา เรามีกันแค่นี้ อ้าวตามไปดู แค่นี้เดี๋ยว สนใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเด้อกดติดตาม ยิว